เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม Beer Chanel-KB กันในเกมของ Call of Duty นะครับผมเห็นที่ผมถือไหมครับมันคือปืน M16 โอ้ my god ปืนแบบว่าสวยมากนะครับ เป็นปืนแบบลาย pumpkin นะครับผมโอ้โห สุดยอดหล่อเฟี้ยวเกี๊ยวสี่ก้อนกันเลยทีเดียวนะครับผมแหม่คือตามจริงของแต่งมันไม่ได้ให้มาแบบนี้นะคือผมแต่งแยก ต่างหากนะครับผมก็เดี๋ยวใส่ scope ด้วยนะครับเพราะว่า scope ดั้งเดิมเนี่ยผมเล็งไม่ได้นะผมมันเล็งยากเกินไปนะครับ โอเค ปืน M16 เนี่ยหลายคนน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วนะครับมันจะเป็นปืนสายแคมที่ยิงแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับจะไม่ได้ยิงแบบลูดได้นะครับ โอเคมันก็จะเหมือนปืนไอเนี่ยครับผมคลิปที่แล้วใช่เป็นปืนซอสฟิตอะครับ ใช่มันจะอารมณ์เดียวกันนะแต่นี่ damage จะแรงกว่าแล้วก็ยิงประมาณ3นัดนะ ก็ถามว่า skin นี้เอามาจากไหนนะครับมันเอามาจากนี่เลยนะครับกิจกรรม Trick or Treat นะครับผมเมื่อเราเนี่ยเก็บลูกกวาดได้นะครับประมาณ 1,200 อันนะครับผมมันก็จะได้ นี่นะครับ M16 มานะครับผมก็ด้วยความที่มันเป็นธีมฮาโลวีนเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะเล่นด่านที่มันเข้าธีมนะก็คือด่านนี้นะครับผม Halloween Standoff นะครับ เราไปลุยเลย
Oh shit.
อะไรอ่ะ ไม่เคยเล่น มันคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เคยเล่นโหมดมินิเกมอะไรอย่างเงี้ยมันให้เราทำอะไรครับให้เราฆ่าเอ้ย pumpkin น่ารักอ่ะ จะมีคนกลายร่าง เฮ้ย มันคล้ายๆโหมดมอมมี่ป่ะ อ๋อมันก็คล้ายๆโหมดมอมมี่ใน X-Shot แหละ ใช่ป่ะเหมือนกันป่ะ เฮ้ยสวัสดีพวก เอ้ยหัวแตก เฮ้ยไม่ใช่นะ เราเป็นมอมมี่เลยครับเอ้ยเราเป็นมอมมี่เลยชิบหายคุณจะมาไอ้นี่สักหน่อยรีวิวปืน อันนี้คืออะไรกดวิ่งเร็ว กดวิ่งเร็วด้วย ไม่ได้แอม เออ
Easy.
มันอยู่ไหนอะ อยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ยข้ามดิ เฮ้ยมันไม่ตายวะเออ อะไรชนะแล้ว มา กูเปลี่ยนโหมดเล่นแล้ว แม่งเอ้ยเจอแต่บอทเมื่อกี้ เล่นเจอแต่บอท เฮ้ยเดี๋ยว แม่งเอ้ยปาระเบิดไวเอ้ยช้าเกิน เอ้ยตายอยู่ เดี๋ยวรอบนี้น่าจะเจอคนแล้วนะ ใช่ป่ะ โอ้ยเคาะไกลๆ
Enemy contact.
โอ้โหมันโคตรเด้งเลยอะ เออโดน โอ้ยหัวแตก แม่นอยู่ โอ้โหมึงเอาปืนพกมาเล่นมันก็ยิงยากพอๆกันกับกูเนี่ยแหละ เพื่อน <laughs> เฮ้ยไม่เนี่ยมันไม่ตายได้ไงวะ โอ้โหต้องยิงแบบอัดเต็มตูดอย่างเงี้ย โอ้โหปืนพกว่ะ เออ โอ้โห เอ้ยตาย เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ น่ะงง
ฮันแน่อย่าโดนยัดตูดใช่ไหมล่ะ
โหโหนัดเดียว เอาเดี๋ยวมาเคาะกันเดี๋ยวเอ้ยปืนเคาะเหรอ โหระยะนั้นไม่สู้หรอก เอาอีกละ เออ โอ้ยโดนปืนเคาะ โอ้โห เอ้า
<laughs> Yeah, boy.
ตาย แพ้
Easy!
อ่ะโอเคเป็นไงบ้างสำหรับนี้ก็น่าจะพอแบบว่าหอมปากหอมคอนะครับผม ก็มาเล่นให้ดูนะว่าM16 ปืนนี้เนี่ยM16 ลายนี้เนี่ยว่ามันแจ่มแมวขนาดไหนนะ ก็ กิจกรรมมันก็แบบว่าทำง่ายๆนะไม่รู้ว่าหมดเขตวันไหนนะอีก2วัน <laughs> อีก2วันนะผมคลิปนี้ออกไปก็น่าจะหมดเขตแล้วมั้งนับไม่เป็นไรถือว่ามารีวิวย้อนหลังเลยกัน <laughs> โอเค นะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการที่จะโดเนทค่าขนมก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเค ไว้มาสนุกกันใหม่กับ part หน้านะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย